อ่านะครับ มีประจุบวก Q นะครับ วางอยู่บน x นะครับณตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ประจุลบ Q วางอยู่ณตำแหน่ง x บวก d นะครับ ต้องการทราบว่าณตำแหน่ง x มีค่าเท่าไหร่นะครับ ที่ศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์นะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยครับ โจทย์เขาเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศักย์ไฟฟ้า น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าศักย์ไฟฟ้าสูตรที่ใช้คืออะไรนะครับ ศักย์ไฟฟ้าในที่นี้ครับ สูตรก็คือ V เท่ากับ K Q ส่วน R นะครับ อ่า แต่ข้อที่น้องต้องรู้ครับคือศักย์ไฟฟ้าตรงนี้เป็นสเกลาสเกลาคำว่าสเกลาในศักย์ในเรื่องไฟฟ้านะครับ ข้อสำคัญที่คนมักจะผิดคือ Q ตรงนี้ Q ตรงนี้ครับ เราสามารถแทนค่าประจุที่เป็นบวกกับลบไปได้เลย ถ้าประจุบวกสองคูลอม เราก็เอาบวกสองคูลอมแทนไปเลย ถ้าเป็นลบสองคูลอมน้องแทนค่าติดลบลงไปด้วยนะครับ อ่า โอเค นะครับ จากโจทย์นะครับ มันบอกว่ามีบวก Q ที่ x ศูนย์นะครับ x ศูนย์บวก Q นะครับ แล้วก็ x เท่ากับ d นะครับ ลบ สอง คิว ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าศักย์ไฟฟ้าที่เป็นศูนย์นั้นอยู่ตรงไหน ใช่ปะอ่ะ เราก็กำหนดตรงนี้ครับ ให้ตรงนี้ฮะห่างออกมา x นะครับ ซึ่งที่จุด A เป็นจุดที่ศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์นะครับ จุด A มีศักย์ไฟฟ้าซิกมาศักย์ไฟฟ้าครับ ก็คือผลรวมศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ d ลบ x อ่าทำไหมครับเพราะฉะนั้นครับ เราก็ตั้งเลยครับซิกมา v ที่จุด A ตรงนี้ครับ ก็คือ อ่า ก็เป็น v ของประจุหนึ่งบวกกับ v ของประจุสองอ่า พี่ให้เป็นหนึ่งกับสองอ่า v ที่จุดหนึ่งครับก็คือ k q ส่วน x บวกกับ k ลบ สอง q ส่วนด้วย d ลบ x ทันไหมฮะ จับเท่ากับศูนย์จากนั้นย้ายข้างหาคำตอบได้เลยครับ ก็เป็น k นะครับ q ส่วน x เท่ากับ สอง เค คิว หารด้วย d ลบ x ซึ่ง เค คิว ในที่นี้คือเท่าไหร่ครับ ตัดทิ้งได้ เพราะว่ามันเหมือนกันใช่ปะจากนั้นก็ย้ายค่ามาครับ ก็เป็น d ลบ x เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะครับ x เดียวคือ d ส่วนสามนะฮะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ B เลยทันนะฮะ